รวยกว่าเพื่อนหน้าแข้งเป็นทองคำ เปิดค่าตัวมุ้ย ธีรศิลป์ นำหน้าเจชนาธิป กวาดเข้ากระเป๋า หนึ่งจุดสอง ล้านต่อเดือน ซอคเกอร์ ไดเจ็ตส์ นิตยสารฟุตบอลชื่อดังของญี่ปุ่น เปิดเผยตัวเลขค่าเหนื่อยของแข้งเจลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบ โดยปรากฏชื่อของแข้งชาวไทยที่ไปค้าแข้งทั้งสิ้น สาม ราย ประกอบไปด้วยชนาธิป สรงกระสินธ์ ธีราทร บุญมาทัน และธีรศิลป์ แดงดา ส่วนกวินทร์ ธรรมสัจจานันท์ยังไม่มีข้อมูล เนื่องจากนิตยสารฉบับนี้ได้ทำการรวบรวม และจำหน่ายตั้งแต่ฟุตบอลเจลีกลงแข่งขันสัปดาห์แรก ก่อนจะโดนพิษจากไวรัสโควิด สิบเก้า เล่นงาน ต้องพักการแข่งขันอยู่ในเวลานี้ สำหรับตัวเลขค่าเหนื่อยที่เหล่านักเตะไทยได้รับกันอยู่มีดังนี้ ชนาธิป สรงกระสินธ์ คอนซาโดเลซัปโปโร รับค่าเหนื่อย เจ็ดแสนหกหมื่น บาทต่อเดือนโดยประมาณ ธีราทร บุญมาทัน โยโกฮาม่า เอฟมารินอส รับค่าเหนื่อย หนึ่ง ล้านบาทต่อเดือนโดยประมาณ ธีรศิลป์ แดงดา ชิมิสุเอ็กเพล รับค่าเหนื่อย หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อเดือนโดยประมาณ เทพมุ้ย ธีรศิลป์ แดงดา กองหน้ากัปตันทีมชาติไทยวัย สามสิบ ปี นักเตะไทยคนแรกที่ยิงได้ในลีกสูงสุดประเทศญี่ปุ่น พร้อมกับทำไป เจ็ด ประตู สาม แอสซิสต์ จากการลงสนามทุกรายการ สามสิบเจ็ด นัด ในช่วงที่ธีรศิลป์ย้ายจาก เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด มาอยู่กับซานเฟรชเซฮิโรชิมา ด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาล ล่าสุดกลับมาแล้ว ทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นไทยที่รับค่าเหนื่อยสูงสุด ณ เวลานั้นทันที ที่ เก้า ล้านบาทต่อปี หรือตกเดือนละ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท